ก็เพื่อแกนั่งตรงนี้แกจะบังฉันหมด
ทะเลาะกัน
โอเคไหม
ที่ดังๆก็ที่วัดอะไรพระพุทธบาทนะสามบาท
พี่อุ นี่โอเคไหม
กดแล้วนะตอนนี้อัดแล้วนะ
นี่ไงมานั่งนี่ดิ ซื้อที่มาถวายแต่สีแบบเนี้ย
ขอเรามานั่งตรงนี้ให้ดูกล้องก่อนแล้วเดี๋ยวเข้าไปนั่งตรงเป็นจีวรจะได้นะคะ
เหลืองมากเลยของ เขาบอกว่าของพระพุทธใช่ไหม
ได้ทุกสีอะครับ
เขาบอกว่าเป็นสำหรับพระ
<laughs> ไม่ใช่ครับ
เราเอาอันนั้นไม่ใส่หรอก
ได้ทุกสีนะครับพระไม่ได้
วันนี้เป็นวัน
แต่สีดำไม่มี
คล้ายวัน ของคุณอัชรา
อ่าโอเคไปนั่งที่เดิมได้
ไม่วัน
ไปนั่งที่เดิมได้
ค่ะค่ะไม่วันของคุณอัจฉริยะ
ของคุณอัชรา ดวงจำเริญ
นะโมตัสสะเลยนะเจ้าค่ะ
อ่ะเราพร้อมเราได้ประกอบพิธีบุญสังฆทาน
ถวายน้ำท่านหรือยัง
ถวายแล้วครับถวายแล้ว
อาจจะเริ่มเลยไหมครับ
แล้วดูท่านขนาดทำจริง
ถ้าเริ่มเลยก็ พร้อมหรือยังครับ
ถวาย
ค่ะ
เอาเริ่มเลยนะครับ
ขอขอขอให้พร้อมนะเพราะว่าพี่ชอบนำหน้าล้ำหน้าอยู่เรื่อย
เอาสายค่ะ
ต้องเป่าต้องเป่าลูกโทษ
เอา ค่ะสามสี่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 มะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
อาหังพันเตติสรเนนะสหอัฏฐสีลานิยาจามิ ทุติยัมปิอหังพันเตติสรเนนะสห อัฏฐสีลานิยาจามิ ตติยัมปิอหังพันเตติสรเนนะสหอัฏฐสีลานิยาจามิ
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อพรัมมจริยาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อพรัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิการโภชนาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจคีตวาทิตาวิสุกทัสสนะมาราคันทะวิเรปนาธารณมันดนาวิภูสนทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจคีตวาดิตวิสุกทัสสนะมาราคันทะวิเลปนะธารณมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสมาธิยามิ
สาธุอิมานิปัญจอัฏฐศีล สิกขาปทานิสีเรนะสุคติงยันติสีเรนะโภคสัมปทาสีเรนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย
อิมานิมะยังเลย
ถวายสังฆทานก่อนเลยนะครับ
อิมานิมะยังพันเต
รอก่อนรอ
จีวรานิ อิมานิมะยังพันเต
ภัตตานิ สะปะริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโณชยามะสาธุโนภันเตภิกขุสังโฆ อิมานิ ติวารานิสังฆทานานิสะปะริวารานิปะฏิคคัณหาตุ อัมหากังทีฆรัตตังหิตายะสุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายผ้าไตรจีวร สังฆทาน กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับผ้าไตรจีวร สังฆทานกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์สุข
และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
เดี๋ยวถวายเลย
ประเคนเครื่อง
ประเคนประเคนเจ้าภาพ
นี่มีน้ำมาด้วยหรือเปล่า ไม่ใช่ไม่มีน้ำเลย
นี่ทำน้ำ
ไม่ใช่ค่ะน้ำมีด้วย
แค่
ที่นายกมีไหมคะทั้งหมดเลยเหรือไม่ใช่อาหารก่อน
อะไรก่อนดีคะ
อาหารก่อนหรือเปล่า
อาหารไม่หมด
จับน้ำ
จับครับ หนึ่งสอง สาธุ
ทีนี้ถวายสังฆทาน
อันนี้ก็ติจีวรานิ
ยก
ยกเลย
แล้วก็สังฆทานอันนี้ตาม
ให้กด
เออ แล้วก็แบบ
อันนี้ก็ถวายท่านเลยบอกท่านว่า
กฐินถวายเลย
ถวายเลยนะครับ
เมื่อก็วาง
จะได้กรวดน้ำพร้อม
ที่กฐินที่อาจารย์
อันนี้กฐินวัดบัวขวัญนะครับ
เฮ้ยอีกอันคือน้ำท่วมค่ะ
คือนี่เป็นวัดบัวขวัญเพราะว่าไม่เอาซองนั้นเพราะว่าเขาไม่
ขอชื่อหนะครับ
อ๋อ
ชื่อ
ที่จะ
ใบอนุโมทนาบัตรมอบ
เขียนใบอนุโมทนาเดี๋ยวค่อยเขียนก็ได้นะคะหรือว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่เอาเราเขียนชื่อไว้ว่าจะให้ใครเบิกนะ
ลุงเปี๊ยกก็ลุงเปี๊ยกอะเอา
อันนี้เขียนชื่อด้วย
อ่าเพราะว่า
อันนี้ก็ มอบไป
จะได้
เดี๋ยวค่อยเขียนก็ได้
ออกใบโมทนา
ก็ทำอะไรให้เสร็จก่อน
อ่ะกรวดน้ำก่อน
เดี๋ยว
ใส่ไป
ครับ
รอสักครู่ครับเดี๋ยวโยมแม่ชีกล่าวคำภาวนาออกพรรษาก่อน
อ๋อ
เออใช่
เราเป็นพยานด้วย
ภาวนาออกพรรษาว่า
เมื่อวันนี้
ลืม
ออกพรรษามาสองวันแล้ว
ว่ายังไงเจ้าค่ะ
ว่าว่าว่ายังไงเจ้าคะ
โอ้
แม่ชีลืม
ลืมเหมือนกัน
Google Google Google
ชีก็ลืม
เปิด Google ทำภาวนาออกพรรษา
ยาวนะครับ ถ้าถ้านำทีละคำ
นำ
สังคำพันเตครับ แล้วคุณโยมแม่ชีตั้งนะโมสามเจ็ดให้สามจบก่อน
สามจบก่อน
จะได้กล่าวค
เจ็บความเจ็บ
แย่แล้วเจ็บแล้ว
จะเจ็บแล้ว ทำไมวันนี้คุยแต่คนพูดผิด
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่าตามแล้วกันนะครับ
เจ้าค่ะ
สังฆัมพันเต
สังฆังพันเต
ปวาเรมิ
ปวาเรมิ
ทิฏเถนวา
อิเถนวา
สุตเตนวา
สุเตนวา
ปริสังกายวา
ปริสังกายวา
วะทันตุ
วดันตุ
มังอายสมา
มังอายสมา
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
อุปาทายะ
อุปาทายะ
ปัสสันโต
ปัสสันโต
ปฏิกริสามิ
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 ทุติยัมปี
ทุติยัมปิ
พันเต
พันเต
สังฆัง
สังฆัง
ปวาเรมิ
ปวาเรมิ
ทิฏเถนวา
ทิเถนวา
สุตเตนวา
สุเตนวา
ปริสังกายวา
ปริสังกายวา
วะทันตุ
วดันตุ
มังอายสมา
มังอายสมา
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
อุปาทายะ
อุปาทายะ
ปัสสันโต
ปัสสันโต
ปฏิกริสามิ
ปฏิกริสามิ
ตติยัมปี
ตติยัมปิ
พันเตสังฆัง
พันเตสังฆัง
ปวาเรมิ
ปวาเรมิ
ทิฏเถนวา
ทิเถนวา
สุตเตนวา
สุเตนวา
ปริสังกายวา
ปริสังกายวา
วะทันตุ
วดันตุ
มังอายสมา
มังอายสมา
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
อุปาทายะ
อุปาทายะ
ปัสสันโต
ปัสสันโต
ปฏิกริสามิ
ปฏิกริสามิ
สาธุ ก็ได้กล่าวคำภาวนาออกพรรษาแก่พระภิกษุสงฆ์ในวัดบัวขวัญแล้ว
เซฟไป
หาแล้ว
เจอ
เจอแล้วจบแล้ว
เจอเมื่อเสร็จแล้ว
ไม่เป็นไร save ไว้ก็ได้
ก็อยู่
ปีหน้า
ครบพรรษาไตรมาส
อ่าแล้วที่ขวดน้
เออท่านท่าน
ไม่มีอะไรครับคุยให้ให้โยมไม่ชี้ให้ชี้เลยครับ ก็อยู่ครบพรรษาไตรมาสก็ที่ ที่อะไรนะที่อารามแห่งนี้แล้วกัน อารามก็คือเป็นที่อยู่บำเพ็ญเพียรของผู้บำเพ็ญศีล แค่นี้นะครับแค่นี้นะครับ
ำแดงหรือแดงน้ำเงินอะแดงหรือน้ำเงินอะ
น้ำเงินปากกาเขียนชื่อไง
นี่ไงดูตรง
เขียนชื่อสองคนนะพี่กับอ้อม
นี่ไง
เขียนคนเดียวใช่ไหม
แค่คนเดียวครับ
ปากกาแดงหรือเปล่า
ชื่อพี่กับชื่ออ้อมมาคนละเท่าไหร่ เขียนไป
แบ่งกันยังไง
น้ำเงิน
คนละครึ่งอ่ะแหละ
คนละซองนี่ปะ
มีคนละครึ่งเลย
เขียนชื่อไปแล้วเดี๋ยวท่านแบ่งคนละ
ท่านไปแบ่งของท่านเอง
อ่าเขียนชื่อไป
จำนวนเงินไม่ต้องนับก็ได้เดี๋ยว
เดี๋ยวท่านไปเอาที่วัดอีกหมื่นหนึ่งเขียน
ไม่ได้
จะเลยรายงานเนี่ย
เพิ่งรับศีลเมื่อกี้นี้เองนะ
ต้องแจ้งโยมต้องแจ้งไปครบเลยครับอาตมาไม่ทราบ
แจ้งไม่อาตมาไม่ทราบหรอก
ของน้องอ้อมห้า
ท่านไม่ทราบเลย
น้องอ้อมห้าร้อย
นะไหนนี่ใช่ไหม
อ๋อยังไม่ได้
ยังไม่เสร็จ
เออน้องอ้อมพันหนึ่งน้องอ้อมพันหนึ่ง
คนทัพเปียนะหนึ่งพัน
อันเนี้ยพันธิกา พันหนึ่ง
ของฉันที่เหลือ
เท่าไหร่ล่ะ
สองสองร้อย
พันหก
พันหกเออ
ไอ้นี่นี่ของใครนี่
นี่ของวัด
นี่ของวัดชัยโย
ไซ
คนละครึ่งอ่ะพันสามคนละครึ่ง
ที่ วัดไซที่บาง
อันนี้ใช่ไหม
อันเนี้ยคนละครึ่งพันสาม
ไชโยครับ
คนละพันสามเขียนชื่อไป
อ๋อมามอบให้ร่วมทำบุญ
พี่เขียนชื่อ
อันนี้คนละพันสาม
ตรงนี้ คนละพันสามเขียนไปชื่อ
อืมเขียนชื่อ ประดิษฐ์พันสามพัฒนานันพันสาม
ปีนี้ยุคกี่ขวบแล้วครับปีนี้
ทีนี้ ท่านเด็กๆหกสิบห้าเองค่ะ
หกสิบห้าแล้ว
เออหกสิบ
วัยรุ่น
หกสิบห้าวันนี้พอดี
ห้าเดี๋ยวก็ได้สองแสนนะใช่ไหมพี่
ยังอีกนานยัง ยังไม่ได้แจ้ง
ที่เขาจะให้ก่อนใช่ไหม
เนี่ยหกสิบห้าใช่งวดวันที่สอง
งวดที่สอง
หมายถึงข้าราชการเหรอ
อืม ไม่บำบำบำเหน็จ
วันนั้นฟังพระพยอมท่านบอกว่า
พันห้าไอ้พันสาม
เนี่ย ในวัดเต็มไปหมดเลย
ไม่ต้องเขียน
เขียนไปเขียน
ของถวายสังฆทานเลยส่วนมากคนจะชอบถวายกัน
จะรู้ได้ยังไงแต่จะไปกรอกต้อง พันสาม
ใช่ครับ
ก็เลยบอกว่าอะไรที่
ผ้าไตรจีวรอะไร
ที่พระต้องการน่าจะถวายตรงนั้นมากกว่าก็ไม่ไม่
เห็นนางสาวใช่ไหม
นางสาว
ทราบว่าพระท่านต้องจำเป็นต้องใช้อะไร
อ๋อก็ส่วนมากก็อัฐบริขารแปดเนี่ยนะ
คุณก็ได้ไม่เป็นไร
ผ้าไตรจีวรเครื่องนุ่งห่ม
ไม่ได้นาง
ยาสาโรค
ก็พอดี
แล้ว
ใช่ไหม
ครบพัน
สมัยนั้นมันจะมีเข็ม
เนี่ยมีทุกอย่างเลย
น่าจะครบนะ
เบ้า ต้องใช้อยู่ไหมคะ
นั่นแหละครับอัฐบริขารต้องใช้อยู่ครับก็ถวายไป
มีทั้ง มีทั้งอะไรแอลกอฮอล์มีทั้งน้ำตาเทียมมี
ใหญ่พอ
มียาด้วยหน่อยนึง
ทั้งยาแก้ปวด แล้วก็สเปรย์ฉีดมือมีพร้อม
แล้วก็ยาแก้ปวดเมื่อย แล้วมีเทียนหน่อยนึงเทียนนำทางสว่าง
ถวายแมสด้วยเหรอนะ
มีแมสด้วยนี่
เออมีแมสด้วยใช่ถวายแมสด้วย
ที่
มีแอลกอฮอล์
น้ำตาเทียมก็ดีนะ
น้ำตาเทียมเนี่ยท่านหยอดได้บ่อย
แล้วท่านก็บอกว่าถ้าถวายสังฆทานอาจารย์บอกรูปไหนก็ได้
อืม ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นอย่างนี้คือเราเราเราศรัทธาองค์ไหนเรานิมนต์มาเรียกว่าอะไร
อะไรเขาเรียกเจลตาเหรอหรือว่าอะไรนะ เลือดเลือดอะไร
บุคลิกทานครับ
บุคลา
หรือว่าเจลตา
บุคลิกทาน
ข้างในอ่ะ ของตั้มน่าจะไม่ดีแล้วอ่ะคราวที่แล้ว คราวที่แล้วตรวจเขาก็บอกว่าเขาจะนั่นมาพอถึงเวลาเขาก็ไม่เรียกมาสักที
อืม
ของตุลาพรอะวันที่เราไปด้วยกันวันนั้นอะ
แล้วทำไมไม่เขียนที่เหลือเชียว
แลกตังค์เหรอ
แลกตังค์ ใส่ให้ครบ
อืม
สาธุ
สาธุ
พนมมือเป็นฝักถั่ว
ที่ถวายแล้วยังมาใส่เพิ่มอีก
ใจดี
สถาบุญครับ
ใจดีงวดหน้างวดหน้าใจดีงวดหน้ามาอีก
งวดหน้ามาอีกเหรอ
คุณพัฒนาเราไปสักสองพันใช่ไหม
เอ้
สามพันสามพันคนละพันสาม
ย ใจเย็นใจเย็น
นั้น
ไม่ใช่เขาลืมใส่เสื้อหนู
ใจเย็น
นี่เขาใส่ส้มอันนู้น
อ๋อ
อันนี้คนละพันสาม
ไม่ปนกันไม่ได้คนละอัน
อันนี้คนละพันสาม
คนละวัด
ฉันเอาแค่พันเดียวพอ
อย่างนี้ปัญหา
เฮ้
อย่างเช่น
ย
ปลาแซลมอนนี่พระฉันได้ป่ะคะ
แมนแมน
เป็น
นี่นี่พันหก
ในการ
พันหกเออ
อัดเยอะ
ใช่
แต่ตามที่เขาว่ากันภิกขุไม่ควรฉัน
อ่ะแล้วไม่แล้วอ่านแล้ว
ไม่ควรฉันนะ
ของดิบนะครับ
และที่ที่วัดธรรมกาย
พี่เขียนให้เขาพันหก
ไอ้ไอ้
เขาฉันกัน
ยะถาวาริวหา
ครับส่วนวัดธรรมกายครับ เพราะไม่ใช่อมนุษย์ทุกองค์นะ ภิกษุไม่ควรฉันของดิบ
เราไม่ควร
ตอนตอนแรก
เพราะไม่ใช่อมนุษย์
เราไม่ใช่
ตอนแรกที่เขาใส่
ไม่ควรที่จะ
ตอนแรกแซลมอนมาเลยค่ะ
ไม่ควรแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าฉัน
นี่เขียนแล้ว
ใช่ครับ
ตอนแรกแซลมอนมาเลยแล้วก็ไปเปิดเน็ตบอกว่าเป็นอาบัติรีบเอาแซลมอนออกเหลือปูอัดไว้
อ่า
แต่แต่ปูอัดนี่เขาต้มแล้วนะคะฉัน
ปูอัดต้มแล้วค่ะไม่มีปัญหา
ฉันได้ใช่ไหมคะ
ได้
ใช่
ได้ครับได้
เขานึ่งเขาต้มมาแล้ว
เคยมีใครหลุดใส่แซลมอนมาไหมหลวงพี่
ก็มีครับ
แต่เขาไม่รู้ไง
อย่างเช่นซูชิอย่างเงี้ยครับเขาก็ใส่ปลาดิบมาบ้าง
ใช่เขาไม่
คือที่ก็น่า
มันก็เป็นอาหารของประเทศ
แล้วแล้วแล้วหลวงพี่ก็ให้
หน้า
ต่างประเทศนะ
ลูกน้อง
ปลาดิบไม่ได้
อาจารย์นะ
ครับ
ฉันไม่ได้
เด็กวัดฉัน
ก็ต้องละ
เออก็เราก็ก็ก็ต้อง
เฮ้ยเด็กวัดฉัน
เฮ้ยเด็กวัดเด็กวัดทานแทน ใช่ไหม
นะ
อ่ะเดี๋ยวต่อไป
เอาเอาเอาต่อไปครับที่ต่อ
เอา
อ่ากรวดน้ำ
ไปเลยกรวดน้ำ
กรวดน้ำรับพรนะครับจะได้ตั้งจิตอธิษฐาน
เอาขวดน้ำขวดน้ำ
เอาให้เสร็จก่อน
กรวดน้ำแผ่เมตตาบุญกุศลที่น้อมเพ็ญบุญกุศลเนื่องในราชวิถีวันคล้ายวันเกิดของคุณโยมอัชรา ด้วยการรักษาศีลห้าก็ดีรักษาศีลแปดของคุณโยมแม่ชีและถวายภัตตาหารเครื่องไทยทานเลิศรส แด่พระภิกษุสงฆ์ในครั้งนี้จงตั้งจิต แผ่เมตตาบุญกุศลกรวดน้ำรับพรทุกท่านนะครับ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังฆปานจันโทปนรโสยถามณิโชติรโส ยะถา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังพะรังโสอาทาราโทสุขิโตวิรุณโหพุทธศาสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหสาเพ ปิยาติปิสาอาทาราธาสุขิตาวิรุณหา พุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหหิสหสาเพหิยาติภิ เตอาทาราธาสุขิตาวิรุณหาโพธศาสเนอโรคาสุขิตาโห ทาสหสาเพหิยาติภิสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนัง ตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธัมมังขันธานุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะชินสาวกา นุภาเวนะสาเพเตโรคาสาเพเตพยาสาเพเต อันตรายาสาเพเตอุปาทวาสาเพเตทุนนิมิตาสาเพเต อวมังครังวินัสสันตุอายุวัฏฐโก ธนวัฏฐโกสิริวัฏฐโกยัสวัฏฐโกภรวัฏฐโก วันวัฏฐโกสุขวัฏฐโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสาตุจุปัฏฐวานอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจะเตชะสาชยสิทธิธนังราพังโสธีภาคยังสุขังพรังสิริอายุจะวันโนจะโภคังวุธีจะยสวาสตวัสสาจะอายุงจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสาภมังครังราคันตุสาภเทวตัง สาภพุทธานุภาเวนะสาภธรรมานุภาเวนะสาภสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต สาธุ อันหนึ่งอาตมาภาพก็ขออนุโมทนาบุญกุศล และขอกล่าวคำอวยพร ขออาราธนาเดชานุภาพ อิทธานุภาพ และอานุภาพ แห่งคุณพระศรีรัตนตรัยกล่าวคือคุณพระพุทธ คุณพระธรรม และคุณพระสงฆ์ ประกอบพร้อมคุณงามความดีที่อาตมาภาพบำเพ็ญมา จงมาประมวลกันเป็นตบะ เป็นเดชะ เป็นพลวปัจจัย อภิบาลปกป้องคุ้มครองรักษา ให้ญาติโยมทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขเกษมเปรมปรีสุขภาพอนามัยร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน วรรณะผ่องใส ปราศจากโรคาพยาธิทั้งปวง ปราศจากความทุกข์ ปราศจากความโศก ปราศจากพยันตรายทั้งปวง และปรารถนาประสงค์สิ่งหนึ่งสิ่งใดอันเป็นที่ชอบประกอบด้วยธรรมแล้ว ก็ขอให้สิ่งนั้นทั้งปวงจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ สมความมุ่งมั่นมโนปรารถนาโดยทั่วกันทุกท่านทุกประการเทอญ เจริญพร และ Happy Birthday นะครับ
ค่ะ
เออถ้าเราเราถุงละ
แล้วแล้วออกพรรษาแล้วมาจาริกที่ไหนไหมครับเนี่ย
ที่ส่ง
อ๋อ คือตอนแรกก็คิดว่า เอ้ย น่าจะไปไอ้ปฏิบัติที่ ที่ท่านเชื้อเชิญกันมา แต่คราวนี้มานั่งคิดว่ามันไม่คุ้มกัน
แล้วไปเยี่ยมวัดบางบางเลยนะบางที่โยมเคยอยู่
รถใหม่ปากบาง
วัดใหม่ปากบางเดี๋ยวก็
วัดปากบาง
เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยกลับเจ้าค่ะ
น้ำท่วมไป
เดี๋ยวค่อยกลับ
อยุธยา
อยุธยาครับ
คือไปคราวนี้อาจจะ อาจจะ อาจจะบอกกับหมอว่าให้นัดแค่ปีละเดือนพอ เดือนมีนาคม แล้ว แล้วทั้งสิบเอ็ดเดือนอยู่วัด อย่างนั้นจะดีกว่า
ก็หมอก็ต้องนัดเป็นระยะครับนัดอย่างนั้นไม่ได้แล้วครับทั้งเดือนอย่างนั้นไม่ได้ เพราะว่า
ก็ต้องดูเวลาสามเดือนค่ะ
อ่าเพราะโรคบางชนิดเราก็ต้องเป็นระยะระยะไปอย่างนี้
คือพอดีอาการแม่ชีที่ที่สำคัญตอนนี้ที่เหลืออยู่คือโรคกระดูก แต่ว่า
อืม
มันดีขึ้นกว่าตอนที่เป็นที่ที่ว่า เป็นมาเก้าเดือนแล้วค่อยค่อยพบหมอแล้วก็โดนหมอ
นั่นแหละครับหมอจะดุ
บ่น มากมายเลยบ่นแบบไม่รู้จะบ่นยังไง แต่ตอนนี้แม่ชีก็เดินเหิน
อืม
สะดวกละไม่งั้นเดินแค่สามก้าวก็ต้องต้องทรุดอะไรอย่างนี้
สาธุ
เหนียวพอเปล่า ถุงอ่ะ
แล้ว
ใจเย็นจ้ะ
แล้วไปจำวัดอยู่ที่วัดวัดใหม่นั้นเดินทางลำบากมาหาหมอแล้วครับ
ก็
อันนี้ท่านใส่ย่ามนะ
คือ คนอื่นอาจจะไม่ลำบากแต่แม่ชีลำบากนะเจ้าค่ะเพราะแม่ชี อ่าแบบ
อะไรหนักเอาไว้ข้างล่าง
เดินเหินอะไรก็ไม่ค่อยจะ ดีเท่าไหร่นะ
ครับ แล้ว แล้วโรงพยาบาลใกล้ๆมีไหมครับ
ก็
อนามัยก็ยังดี
ก็ตอนแรกเนี่ยโรงพยาบาลที่ที่
อะไรนะอะไรครับศูนย์สุขภาพชุมชน
ที่บางปะหันน่ะบอกว่า หมอหมอหมอหัวหน้าโรงพยาบาลเนี่ยบอกว่าคุณแม่ย้ายไหมหนูทำเรื่องให้
หายังไงไป
แม่ชีก็ย้อนถามบอกว่า
ต้องแยกแยกถุงอาหารอ่ะ
ที่นี่รักษามะเร็งเหรอคะเขาเลยบอกงั้นคุณแม่อยู่ที่เดิมเถอะค่ะ
อืม อ๋อครับ ก็ไกลอยู่เหมือนกันนะครับมา เกือบร้อยกิโลเหมือนกันนะครับ
ค่ะคือคือเขาจะเอื้อเฟื้อตั้งแต่เมื่อหกเจ็ดปีที่แล้วล่ะ บอกว่าคุณแม่ย้ายมาหนูจัดการให้
ก็ดีแล้วครับ
ค่ะ
รักษาที่ศูนย์มะเร็งมันจะได้
คือ
ตรง
ประหยัด
คือ
ได้
เนาะ
คือที่นี่
ตรง
ตรง
เขา
โดยตรง
โลก
ใช่เขาติดตามมาสิบเจ็ดปีแล้ว ถ้าเราย้าย
อืมสิบเจ็ดปีนะ
ปีสี่เจ็ด
โอ้สิบเจ็ดอาตมา <laughs> เพิ่งบวชได้สองพรรษาเอง
เขาเขาติดตามมาสิบเจ็ดปีแล้วฉะนั้นเราไม่ควรที่จะ เอ่อไปที่อื่น อะไรผิดปกติพวกเขารู้ทันทีเลย
ครับ ครับเดี๋ยวพอลากลับแล้วนะครับขอ
เดี๋ยวเออท่านคะ จริงๆที่รายการอะไรอ่ะคนส่องผีอ่ะเขาเขาไม่ควรจะมาเขียนหน้ากล่องว่ามีคนส่องผีทอดกฐินอะไรเงี้ยเพราะว่ากฐินที่เป็น
เดี๋ยวท่าน
กฐิน